สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ จักรวาลกำลังเตรียมของขวัญอะไรให้กับคุณ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค ขอเช็คเป็นพลังงานของทุกๆคนก่อนเนาะ Energy ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ Energy ของทุกคนในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง คือจริงๆอะเห็น The Sun ใต้สำรับ แต่อะโอเคไหนๆก็เห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าแม่หมอทำไพ่เดี๋ยวหาว่าเฟิร์สทำไพ่ สับใหม่สับใหม่ Energy ในช่วงนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะอะ ตัดอีกรอบนะ เริ่ม ใบแรกนะคะ King of Swords <coughs> ใบที่สอง Two of Cups ว้าว มีใครมีความรักหรือเปล่า ใบที่สาม Four of Pentacles ใบที่สี่ Eight of Wands ใบที่ห้านะคะ ว้าว ไพ่คู่มาเลย Queen of Swords ใบที่หกค่ะ Queen of Pentacles ใบที่เจ็ด The Hangman ใบที่แปดนะคะ Five of Pentacles แล้วก็ใบที่เก้านะคะ Six of Pentacles แล้วก็ใบที่สิบค่ะ ว้าว Material Happiness เก้าถ้วยใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย The Hierophant นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม น้ำ กรกฎมีนพิจิก ดิน พฤษภกันมังกร และไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เป็น energy คู่ขึ้นมานะ อืม รู้สึกว่าทั้ง masculine ทั้ง feminine ทั้งหญิงและชาย ทั้งหยินและหยางเลย แต่ว่าอยู่กันห่างไกลกันเหลือเกิน เออ คนที่เข้ามาดูเนี่ยคือ เอ่อ อยู่ในช่วงของการ เอ่อ เหมือนพัฒนาตนเองก็ได้นะ จริงๆแล้วเหมือนแบบพลังงานของคุณอ่ะ เป็นพลังงานที่สมบูรณ์ ไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ มันมีความสมบูรณ์ มันมีความแบบ เอ่อ พูนพร้อมนะคะ แล้วก็ศรัทธา เออ เป็นคนที่ศรัทธาในความรักก็ได้นะ อืม เออ วันนี้แบบอ่านไปในแนวแปลกๆ ก็ลองแบบลอง เออ เราเฟิร์สจะลองเปิดแบบ เขาเรียกอะไร เปิดมุมมองใหม่ในเรื่องของการอ่านไพ่บ้างดีกว่า เฟิร์สมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณเป็นคนที่เชื่อว่าแบบ เออ คู่บุญหรือเนื้อคู่หรืออะไรเงี้ย มันมีอยู่จริงอะไรเงี้ย แต่ว่าหลายๆคนถ้าตอนนี้โสดก็คือแบบคุณเป็นคนที่ไม่รีบนะในความสัมพันธ์หรือไม่รีบมีแฟนนะคิดว่าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลา อืม เดี๋ยวก็มาเอง ถ้ายิ่งไปรีบร้อนเราก็จะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เข้ามา ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่แบบ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีความสุข happy แต่ถ้ามีก็ดี ไม่มีก็ได้ เออ feel นั้นเป็นอะไรที่ fulfill มาก แล้ว เป็นพลังงานที่ เฟิร์สรู้สึกว่าไอ้ห้าเหรียญเนี้ย อืม เฟิร์สขอขยายห้าเหรียญนิดนึงละกันนะ ขอขยายห้าเหรียญหน่อยนะคะ เรื่องอะไรเอ่ย ห้าเหรียญนี้ ห้าเหรียญเรื่องอะไร ว้าว ต้องขยายเพิ่มอีก Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลง ว้าว The Empress โอเคค่ะทุกคน เฮ้ย เรื่องกังวลต่างๆ คุณจะคลี่คลายนะ ไม่รู้ว่ากำลังเจอเรื่องปัญหาเรื่องการเงินหนี้สิน ความขัดสน ความฝืดเคืองของเรื่องเงินทองอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนเนี้ย อืม เหมือนตอนเนี้ยหลายๆคนก็กำลังอยากที่จะออกจาก comfort zone ไปทำอะไรในสิ่งที่อยากจะทำก็ได้ แล้วก็เอ่อไพ่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการ transform มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากที่เคยมีสภาวะหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันขาดแคลนเหลือเกิน มันแบบรอคอยนานแล้วหรืออะไรเงี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ energy ของคุณจะมีความสมบูรณ์พูนพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่แบบ เอ่อ ตอนแรกเงินแบบ อ่ะ ก็บางคนก็อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ขัดสนหรืออะไรเงี้ย แต่ก็คือ เอ่อ คือเหมือนแบบก็ยังต้องหมุนเงินหรืออะไรเงี้ย แต่บางคนก็อาจจะแบบ เหมือน เอ่อ มีเขาเรียกอะไรสภาวะเรื่องของการเงิน ฝืดเคืองอยู่บ้างอะไรบ้าง แต่ energy ไพ่หน้าไพ่ขึ้นนะคะว่าเนี่ย ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย อะไรที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกกังวล อืม มันจะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นด้วยตัวคุณเอง ตัวคุณจัดการได้ทุกปัญหา อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell คือเดี๋ยวจะมีเขาเรียกอะไร ไอเดียก็ได้นะ The Empress เกี่ยวกับไอเดียใหม่ๆ กำเนิดไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้น เฟิร์สคิดว่า ไม่รู้ว่าพลังงานส่วนมากเป็นพลังงานผู้ชายหรือเปล่าเนาะ แต่ถือว่าพูดรวมๆเลยละกัน มีทั้งผู้ชายผู้หญิง อืม คุณอาจจะมีความสงสัยเรื่องของ คู่ก็ได้ บางคนก็อาจจะเจออยู่หรือคุยกับใครอยู่นะ เออ อยู่ดีๆ เฟิร์ส ทำไมเฟิร์สถึงอ่านเรื่องนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไพ่คู่มันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม King of Swords แล้วก็ Queen of Swords แล้วก็ไพ่สองถ้วยขึ้นมาคั่นกลาง อือ หรือว่าคุณตื่นรู้ในเรื่องของความรักหลายๆคนเหมือนได้เจอ เอ่อ ปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้ มีการเลิกลาเกิดขึ้น มีการทะเลาะ เอ่อ เจอคู่กรรม เจอคู่ toxic กันมา แล้วนะตอนนี้คุณอาจจะได้ตระหนักรู้ถึงเรื่องของความรักไร้เงื่อนไขก็ได้นะ อืม เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่ารักที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นการที่ความเข้าใจที่ไม่เป็นไปด้วยการบีบเค้น คาดหวัง กดดัน หรือทำร้ายร่างกาย หรืออะไรก็ตาม อืมมันเหมือนแบบตัวคุณมีความไร้เงื่อนไขมากขึ้น เนื่องจากรักตัวเองก่อนเลยอันดับแรก แล้วเหมือนคุณได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ตั้งแต่ใครก็ตามเนาะที่เข้ามาฟังหรือว่าไม่ได้เข้ามาฟังก็ตามอะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่ในคู่ของกรรมหรืออะไรก็ตาม เมื่อไหร่ที่ได้กลับมารักตัวเองมากเท่านั้นนะสมมติอะอยู่ในคู่ของ toxic คู่ที่เป็นแบบ toxic ต่อกันและกันละกัน แล้วเอ่อวันหนึ่งที่คุณกลับมารักตัวเองอะพลังงานภายนอกจะเปลี่ยนอืมถ้าคุณเป็นคู่ของเขาจริงๆอะภายนอกเขาจะเปลี่ยนแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนอะพลังงานจะผลักออกจากกันแล้วคุณจะได้เจอคนที่ดีนะถึงแม้ว่าอะสมมุติเนาะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปจนแบบตลอดชีวิตก็เป็นได้นะเอาจริงๆอะเพราะว่าแต่ละคนที่มาเจอกันมาโคจรมาเจอกันอะก็คือได้ทำอะไรร่วมกันจากชาติที่แล้ว ทั้งนั้นนะคะคือมันไม่มีอะไรเรื่องบังมันไม่มีเรื่องบังเอิญเลยที่มันเกิดขึ้นทุกคนที่เจอกันแม้จะเจอกันแค่แบบแป๊บเดียวแค่ผ่านเห็นหน้ากันหรือไปซื้อของของร้านค้าคนเนี้ย เราเหมือนเราเคยเจอกันมาอยู่แล้วจากภพชาติที่แล้วไม่แปลกที่บางทีคุณไปเจอใครแล้วคุณรู้สึกคุ้นหน้าเขาเหลือเกินนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบเบเบมากๆเฟิร์สอะเฟิร์สไม่รู้ว่าแบบเนี้ยเฟิร์สเรียกว่าแบบตื่นรู้หรือตระหนักรู้ไหมแต่เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สเข้าใจเออมันมีความเข้าใจมากขึ้นเนื่องจาก ความผิดหวังเรื่องความรักเอยอะไรเอยแล้วเราได้มาแบบทบทวนอยู่กับตัวเองเยอะๆเฟิร์สคิดว่าคนที่เข้ามาฟังนะน่าจะเข้าใจมากๆอืมเพราะว่าเหมือนคุณได้แบบตกตะกอนบางสิ่งบางอย่างอยู่กับตัวเองแล้วตกตะกอนมีการตื่นรู้เหมือนมองโลกตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นน่ะอืมแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวาระของมันเนาะคนรักสิ่งของหรืออะไรก็ตามพอถึงเวลามันก็ไปไม่มีอะไรที่อยู่กับเราแบบจีรังยั่งยืนเออที่อยู่กับจีรังยั่งยืนก็อาจจะเป็นกำไรชีวิตก็ได้นะเอออาจจะเป็นความรักที่เป็นความเข้าใจ มันน้อยมากที่จะแบบคนสองคนที่แบบจะรักกันแต่ไม่แบบว่าเออมีเบื่อกันเลยอะพอเหมือนถ้าเป็นยิ่งเป็นคู่กรรมนะจะดูออกได้ง่ายมากเจอแต่ความ toxic ตัวเราด้วยที่แบบไม่รักตัวเองด้วยแล้วก็ toxic ใส่กันอะไร feel นั้นนะคะแต่พอได้ปลดล็อกเรื่องพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นความเข้าใจ เอ่อเริ่มปลดล็อกเรื่องของความยึดติดบางทีอะไอ้ที่เราเป็นทุกข์เป็นทุกข์เยอะแยะมากมายอะไรก็ตามคือมันมาจากการที่เราไปยึดติดอืมไปการเขาเรียกอะไรยึดติดหวงแหนครอบครองอะไรทั้งสิ้นเลยอืมแต่เมื่อไหร่ที่ปลดล็อกตรงนี้ได้อะแต่ซึ่งมันยากนะมันยากแต่มันทำได้ทุกคนเออแต่ว่าไอ้พลังงานตรงนี้มันต้องใช้เวลาฝึกจิตจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีการฝึกจิตหรือปฏิบัติเลยอะมันมันโคตรจะยากเลยนะสำหรับเฟิร์สขนาดเฟิร์สแบบทำสมาธิหรือว่าคอยตระหนักเออเขาเรียกอะไรคอยแบบอยู่กับตัวเองทบทวนทำสมาธิอยู่เรื่อยๆอ่ะเฟิร์สพอเข้าใจอยู่เนืองๆนะไม่ได้แบบเข้าใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเข้าเออเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าถึงอันนี้แบบชัดเจนแต่เฟิร์สก็พอแบบมองออกคร่าวๆว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองมันเป็นแบบนี้นี่เองคือความรักจริงๆอ่ะมันเหมือนน่ะ เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยู่ใน way ที่แบบกำลังจะเข้าสู่รักไร้เงื่อนไขก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างจะกำลังจะคลี่คลายแล้วพอเมื่อพลังงานของตัวคุณเองอ่ะมันเปลี่ยนอ่ะจากภายในอ่ะภายนอกมันเปลี่ยนตามอืมเป็น energy ที่เฟิร์สรู้สึกโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแบบติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่มันจะมีการแบบ flow มากขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะคะอืมเอ่อจากที่ เป็นห้าเหรียญก็จะเป็นหกเหรียญ อืม มันมีการ up level นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณมีเขาเรียกอะไร พลัง ดี วาย พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนนำ คอย support คอยชี้ทางให้คุณอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรนะคะ แบบเหมือนจะทำอะไร มีโปรเจกต์อะไร รีบทำได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าจักรวาลกำลังส่งของขวัญอะไรมาให้เรากันดีกว่า ให้เราด้วยนะ เหมือนเฟิร์สจะรับไปด้วยอ่ะ ขอรับไปด้วยละกัน ไหนๆ ไหนๆก็ ทั้งอ่านไพ่แล้วก็ฟังไปด้วย ก็ขอรับ energy ไปด้วยกัน เรามาดูกันค่ะว่าของขวัญเราคืออะไร จักรวาลกำลังส่งอะไรมาให้เรา จักรวาลกำลังส่งของขวัญอะไรมาให้เรากันคะ ใบแรกนะคะ The Emperor ว้าว อลังการอยู่นะ ใบที่สองค่ะ Seven of Swords ใบที่สาม The Fool ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดดังเกินไป อิสรภาพการเริ่มต้นใหม่ เออ เป็นไงลอยตัวแล้วนะ ว่าไป รู้สึกว่าแบบจะมีความอะไรท้าทายเข้ามา จะส่งความท้าทายเข้ามา แล้วซึ่งคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับมัน อาจจะมีการสับสนอยู่บ้าง ถ้าช่วงนี้คุณอยู่ในเวที่แบบกำลังสับสนจะเอายังไงดี เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าควรจะทำยังไงนะคะ เพราะพลังงานของคุณมีความเป็น The Emperor นะ อืม มีประสบการณ์ Wheel of Fortune จ้า หนึ่งดาบจ้า เดี๋ยวจะมีเรื่องให้ตัดสินใจอย่างแน่นอน แล้วตัวคุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้น จะมีโอกาสเข้ามานะ เออ อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เนี่ยแหละ ฉันกำลังจะเป็นอิสระจากสิ่งนี้ บางคนอาจจะเป็น เขาเรียกอะไร ติดอยู่กับบ่วงกรรมของความ ความรักก็ได้ หรือการเงินก็ได้ เออ บางคนอาจจะปลดหนี้ก็ได้นะจ๊ะ อย่าทำเป็นเล่นไป อ่ะ มาดูต่อดูต่อค่ะ The Tower จ้า มันเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงที่แน่นอน เออ การเปลี่ยนแปลงที่แน่นอน งงไหม ก็คือคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ประมาณนั้น เปลี่ยนแปลงไปสู่ไหน Page of Pentacles ต่อค่ะ Eight of Pentacles และ Ten of Wands โว้ และสุดท้าย Six of Pentacles ขึ้นมาเป็น double เลยอะใต้สำรับเป็น The Empress เฮ้ย ทุกคนไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้ว ขอเคาะไปอีกหนึ่งละกัน เออ ของขวัญที่คุณจะได้อาจจะมีการเริ่มต้นเรื่องของการเงินใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะใหญ่ก็ได้นะ แต่มันเป็น Page of Cup เอ้ย Page of Pentacle ไง มันเป็นพลังงาน เอ่อ เด็กเหรียญ เด็กถือเหรียญก็อาจจะมีอะไรดีๆ ข่าวดีๆ เข้ามาเป็นโอกาสดีๆ ที่คุณจะไม่ลังเลในการตัดสินใจ อืม แต่หนึ่งเลยให้ระวังเรื่องของความสับสับสนในตนเองนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามาที่จะทำให้คุณไปสู่อิสระภาพ เออ ความเป็นอิสระ มัน มันดีที่สุดเลยนะ เฟิร์สรู้สึกว่าความอิสระเนี่ยแหละ มันเป็นอะไรที่แบบ โล่งใจที่สุดแล้ว อืม ไม่ว่าจะเป็นการความอิสระในเรื่องของการเงิน ความรัก การงาน หรืออะไรก็ตาม แต่เฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง งาน งานอาจจะเข้ามาเยอะเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าสิบไม้เท้าขึ้นมา เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า เอ้ย กายเราเริ่มเหนื่อยละ ใจเราเริ่มเหนื่อยละ หาเวลารีแลกซ์นะคะ เพื่อที่จะได้แบบ เออ ฟื้นฟูพลังใจ พลังกายของเรา อย่ากดดัน หรืออย่าแบบเอา เขาเรียกว่าหักโหมตัวเองจนเกินไป สิ่งที่ไพ่ขึ้นมา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติเรื่องของเงินเรื่องของอะไรก็ตาม ที่ตอนนี้มันเหมือนแบบคุณรู้สึกว่ามันแบบไม่โอเคอยู่อะ เดี๋ยวจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยนะคะ หกเหรียญขึ้นมา จะมีคนเข้ามาช่วย หรือเป็นไพ่ เอ่อ ที่บ่งบอกว่าจะมีแบบคนเข้ามาช่วยเหลือก็ได้ เป็นแบบพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาช่วยเหลือ support คุณก็ได้ ให้คุณได้เจอเส้นทาง ให้คุณแบบมองเห็นโอกาส เออ มองเห็นช่องทางที่จะไป ที่จะแบบเลือกเดิน เออ แต่ว่าไพ่คู่ขึ้นมาเนี่ย เฟิร์สงงมากเลยนะ The Empress กับ The Emperor เนี่ยมันคือที่สุดของความอุดมสมบูรณ์ของความแบบมั่นคงของความแบบหนักแน่นของความเป็นคู่ ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะกำลังอยู่ในคู่กรรม แล้วคุณทุกข์ใจมาตลอด อืม อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบอกว่าให้คุณเดินออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ Seven of Swords มันเป็นการที่ชักดาบออกมาก่อนที่จะเป็นสิบดาบ เหมือนแบบเรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เราอยู่มันทำให้เราเป็นทุกข์เหลือเกินอะไรเงี้ย สมมติอันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างความรักขึ้นมานะ เพราะว่าเฟิร์สเจอบ่อยนะคะ เอ่อ มันทำให้เราเป็นทุกข์เหลือเกิน แล้วมัน toxic เหลือเกินอะ ขอให้เราวางใจเชื่อมั่นว่าเรากระทำดีมาตลอด แล้วเราอะเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในตัวตนของเราก็ได้ค่ะ ว่าเราจะมีทางไป เราจะเอาอยู่ เราจะกลับมาฮีลใจตัวเองกลับมารักตัวเองมากขึ้น อืม ถ้าตอนนี้คุณเจออยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic หรืออะไรก็ตามอยู่ที่มันแบบ ทำให้คุณแบบแบบชีวิตแบบคุณ drop ลงอะค่ะ ให้ออกมาจากตรงนั้น แล้วคุณจะเจอทางของคุณ หรือถ้าคุณแบบกำลังเหมือนคิดว่าคุณรอใครสักคนอยู่ คุณจะเจอคน คนของคุณ ซึ่งคนคนนั้นจะมีความที่แบบ มีความไร้เงื่อนไขต่อกันและกันอะคุณกับเขาจะมีความรู้สึกสบายใจนะ อืม ถ้าเกิดเป็นเรื่องคู่นะ อันนี้แบบมันมีหลายเรื่องนะ มันมีหลายเรื่องที่เข้ามายึดโยง เออเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องคู่อ่ะ คุณกับเขามันจะมีความไร้เงื่อนไขต่อกัน มีความสบายใจ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ยึดติดกันและกัน ให้อิสระต่อกันนะ ถ้าแบบเป็นคู่จริงๆ แล้วเป็นคู่บุญจริงๆอ่ะ อืม แต่ไอเรื่อง เออเขาเรียกอะไร พัฒนาความสัมพันธ์อะไรอ่ะ ไพ่มันยังไม่ได้ขึ้นมา แต่มันจะเป็น feel ที่แบบบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศขึ้นมาก็ได้ อืม คุณอาจจะเจอแบบเหมือนมา support ทางจิตใจก็ได้นะ อืม มันเป็น feel อะไร มัน เอ้ย มันเป็นความรู้สึกที่มัน fulfill มาก ทุกคน แล้วก็ Eight of Pentacles เฟิร์สคิดว่าเนี่ย เรื่องของการเงินมันจะจะคล่องตัวมากขึ้น จากก่อนหน้านี้ใครที่คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันฝืดเคืองจัง เออ แบบจะปลดหนี้ได้ไหมนะคะ ก็จะเป็นไปตามลำดับตามวาระหนึ่งเลย ตัวเราต้อง take action ตัวเราต้อง action อะไรสักอย่าง ถ้าอยู่นิ่งอ่ะ ไม่มาแน่นอนเงินนะคะ ถ้ายิ่งไปรอก็ยิ่งห่างออกห่างออกไป แต่เมื่อไหร่ที่เราอะปรับ energy เราใช่ไหม อาจจะทำสมาธิออกกำลังกายแบบทำให้แบบเรารู้สึกว่า เอ้ย เออ เราแบบว่า เขาเรียกอะไร ทำใจของเราให้มันทำ energy ของเราให้มีความสุขความเบิกบาน มักจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่เมื่อไหร่ที่เราห่อเหี่ยว หมดอะไรตายอยาก หรือว่า เออเซ็ง เบื่อ เศร้า เสียใจ คือเฟิร์นไม่ได้บอกว่าให้ไม่เศร้า ให้ห้ามเสียใจนะ ทุกคนเศร้าได้ ทุกคนอ่อนแอได้ ทุกคนเสียใจได้ แต่ ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พอถึงจุดๆนึงอะ มันก็ต้องแบบดึงตัวเองขึ้นมา อืม สมมุติถ้าถ้ามันเสียใจจริงๆ ร้องให้สุด ร้องให้หมด ร้องให้แบบไอ้นี่ ถ้าโมโหคือแบบอารมณ์ทุกอารมณ์ ความ ความรู้สึกทุกความรู้สึก ไม่ต้องไปกักเก็บมันไว้ คือตัวเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อารมณ์มันเข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็ผ่านไป ให้เราแบบดูเป็นกลางที่แบบเราไม่ต้องตัดสินอะ ไม่ต้องตัดสินอารมณ์นั้นๆอะ อืม แล้วก็คอยบอกตัวเองว่าแบบเหมือนเรารู้ทัน เขาเรียกอะไรอะ คอยเหมือนเวลาที่เราเริ่มเห็นอารมณ์ของเราขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมทุกคน ให้เรารู้ว่า อ๋อ นี่คือความโกรธ อะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ ดูความโกรธนั้นน่ะ ไอ้ความฟึดฟัดหายใจแรงๆของเราอ่ะ อืม ดูซิว่ามันจะโกรธนานแค่ไหน ไอ้ตัวเราอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบ ไป ไหลตามไปไหลดิ่งตามอารมณ์นั้นๆนะ ไม่ว่าความเศร้าเหมือนกัน ความเศร้าปุ๊บอ่ะ เศร้ามาก เอาร้อง เอาให้สุด ปล่อยให้สุด เพราะข้างในมันเหมือนเก็บมันอัดอั้นอะไรมานาน แล้วมันจะโล่งทุกคน มันเหมือนเราได้เยียวยา น้ำตามันก็ช่วยเยียวยาได้ ถึงแม้ว่า แต่ว่าอย่าแบบร้องติดกันไป ตัวเฟิร์นนะ อันนี้เฟิร์นยกตัวอย่าง ตัวเฟิร์นนี่จะเป็น เป็น เป็นคนที่ sensitive มากๆ ดูอะไรก็ร้องไห้ไปหมด เออ แต่พลังงานของคุณมันแข็งแกร่งกว่าเฟิร์สนะ เฟิร์สพูดเลย อันนี้เฟิร์สขอแชร์เล่นๆเฉยๆ คือพลังงานเฟิร์สแบบ จะเรียกว่าอ่อน อ่อนไหวละกัน เออ ไม่อยากบอกตัวเองอ่อนแอ พลังงานอ่อนไหว ร้องไห้ง่าย เศร้าก็ร้องง่าย นิดๆหน่อยๆก็ร้อง เออ แบบเวลาเจอเรื่องอะไรที่มันมีความสุข มีปิติอะไรเงี้ย น้ำตาก็จะไหลและห้ามไม่ได้เลยน้ำตาเนี่ย คือที่สุด ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็เนี่ยมันประมาณเนี้ยทุกคน แล้วคือเราก็แบบปล่อยออกมาเลย รู้สึกว่า เอ้ย ไอ้อารมณ์พวกเนี้ย เราแค่ไม่ไหลตาม อืม เราแค่รู้ อ้อ นี่มันเป็นน้ำตาแห่งความปิตินะ อะไรเงี้ย อ่ะ นี่มันเป็น เอ่อ อารมณ์โกรธนะ รู้สึกหายใจแรงเว้ย รู้สึกอะไรเงี้ย เราก็มองดูความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมันพอพอมันผ่านไป เออ มันเนี่ย มันเหมือนเขาเรียกอะไร เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกๆความคิด ทุกๆอารมณ์ มัน มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ตัวเรา เออ มันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป บางทีเราชอบไปปรุงมันเพิ่ม เราชอบไปแบบ เหมือนแบบ อ่ะ เชื่อเขาเรียกอะไรอะ เออ นั่นแหละ <laughs> อธิบายไม่ถูก เออ เราชอบไปปรุงแต่งเพิ่มอะ สมมติมันมีความคิดหลั่งไหลเข้ามาใช่ไหม อ่ะ เราไปคิดต่อและไปสานไป เออ ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่เลยมา ผูกเชือกเป็นเชือกเป็นปมพันกันมั่วไปหมด อืม แต่ถ้าเกิดว่า อ้อ ความคิดนี้ไหลเข้ามา เออ เรารู้แล้ว เอ้ย เรากำลังคิดลบ เรากำลังกังวลเกินไป เรากำลังไปคิดถึงเรื่องอนาคตนะเนี่ย มันยังมาไม่ถึง จะไปกังวลถึงทำไมอะไรเงี้ย อ่ะ มันก็ไหลไป เราก็ทำนู่นทำนี่ โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โฟกัสสิ่งที่อยู่กับปัจจุบัน แต่ถ้าให้ดีเนาะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแบบ รู้สึกว่ามีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเข้ามา เออ แล้วมัน มันหรือมันฟุ้งซ่านมากๆอ่ะ กลับมาที่ลมหายใจบ่อยๆ สมมติใจลอยและใจไปนึกถึง อ่ะ สมมติว่ากำลังแบบเอาใครออกจากหัวไม่ได้ใช่ไหม ใจไปนึกถึงเขาปุ๊บ อ่ะ เฟิร์ส อะไรเงี้ย แบบเหมือนพูดชื่อตัวเองแล้วกัน <laughs> ขอพูดเป็นชื่อตัวเอง เฟิร์ส คิดถึงเขาเยอะเกินไปแล้ว ดึงกลับมาที่ลมหายใจ อะไรเงี้ย ทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> feeling มันมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มจางลงไปเรื่อยๆ เออ เรา แล้วมันเหมือนเป็นการที่เราได้ฝึกจิตด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ การที่เราฟุ้ง ไม่ว่าจะเป็นฟุ้งเรื่องอะไรก็ตาม เครียดเรื่องเงินเอ่ย เรื่องคนรอบข้างเอ่ย คิดเยอะ คิดมาก แบบคนนู้นจะไม่ชอบหรือเปล่า คนนี้จะไม่ชอบหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ อะไรแบบเนี้ย อืม พอเราเริ่มฟุ้งไปไกลแล้วบางทีเราก็เริ่มคิด คิด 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 จากที่คิด มันเหมือนมีความคิดเด้งเข้ามาแค่นี้ใช่ปะ แต่เราไปคิดต่อให้มันแบบขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นทีเนี้ย ก็แก้ยากอีก อืม ก็พอรู้ปุ๊บว่าเราเริ่มคิดไปไกลแล้ว อ่ะ โอเค กลับมาที่ลมหายใจ สำคัญมากเลยลมหายใจเนี่ย โคตรแบบ โคตรแพง เอาง่ายๆ ลมหายใจเราแพงนะ อืม นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ของขวัญก็คือ everything jingle bell แล้วกัน เฟิร์สขอตีไปในแนวทางที่เดี๋ยวจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณจะต้องตัดสินใจ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณมามอบโอกาสดีๆเข้ามา โอกาสนี้จะทำให้คุณต่อยอดได้ไปแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือถ้าใครเรื่องของความรัก อืม คุณอาจจะได้เจอคู่แท้ๆของคุณ แต่ว่าหนึ่งเลยคุณอย่าสร้างความสับสนให้กับตัวเอง ดึงตัวเองออกมาจากความ toxic อะไรก็ตามที่คุณทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่มีค่า คุณอยู่แล้วตรงเนี้ย มันไม่ใช่ที่ของคุณ รู้สึกแล้วอยู่ อยู่กับใครก็ตาม แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีค่า มันด้อยค่าตัวเองอะ จงพาตัวเองออกมา ขอให้รู้ไว้ว่าคุณ คือคุณเป็นคนที่มีค่ามากๆ คุณเป็นคนที่แบบมีอะไรดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าจงออกมา ไม่ว่าจะเป็นสังคม สภาพแวดล้อม หรือคนรัก หรืออะไรก็ตาม อืม เราอยู่คนเดียวเราเฉิดฉายคนเดียวได้ เราเฉิดฉายคนเดียวได้ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เนี่ย หนึ่งอย่างเด็ก เด็กถือเหรียญใช่ไหม เขาเป็นคนหัวดีนะ เออ ไปช้าๆ แต่มั่นคง ค่อยๆแบบไปทีละนิด พัฒนาเล็ก พัฒนานิดดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เออ ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไอเดียต่างๆมันจะมา ไอเดีย ความ create ความคิดสร้างสรรค์มันจะมาก็ต่อเมื่อจิตใจเราเบิกบาน มีความสุข เราจะคิดงานได้ง่ายมากๆ เราจะรู้สึกว่า เออ ทำอะไรก็ flow เว้ย คิดงานก็ flow ทำนู่นทำนี่ก็แบบโล่ง แต่เมื่อไหร่อะ ลองสังเกตง่ายๆเลย เวลาที่เรา energy ห่อเหี่ยว เราเศร้า อืม เราจะไม่มีจิตกระจิตกระใจที่จะทำอะไรบาง ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรสักอย่างเลย มันจะรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นบางทีมันต้องมีจุดจุดหนึ่งอะ ถ้าสมมุติว่ามีพลังงานของความเศร้าเสียใจ ห่อเหี่ยว เบื่อ ต้องมี deadline ของตัวเองว่า เฮ้ย เนี่ยแหละ วันนี้แหละ เราพักได้นะ เราเหนื่อยนะ เราพักได้นะ เราแบกอะไรมามากมายนะ แต่เมื่อถึงเวลา deadline ของเราอ่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นมา เออ ปลุกไฟในตัวเอง หรือว่าขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาฝึกจิต ทำสมาธิ หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันต้องดึงอ่ะ เพราะว่าบางทีกิเลส หรืออัตตา หรือความขี้เกียจ หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่มันดึงรั้งเราไว้อยู่ ความกลัวก็ได้นะ บางทีเรากลัวที่จะไม่กล้าเริ่ม ไม่กล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถือว่าขอให้ทุกคนเฟิร์สก็ขอให้แบบสิ่งที่มันเข้ามาเป็นสิ่งที่ปังๆ เฮงๆ เออ ถ้าสมมติใครตกอยู่ในสถา- สถานการณ์ที่มันยากลำบากนะคะ ยังไงคุณก็ผ่านไปได้แน่นอน ขอให้แบบเชื่อมั่นในตัวเอง เฟิร์สอะเชื่อมั่นนะ ไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรอยู่ตอนเนี้ย ทุกคนจะผ่านไปได้ เดี๋ยวทุกคนจะมีทาง สิ่งที่สำคัญอย่าลืมเลยคือสติ สติจะทำให้เราชนะก้าวผ่านในทุกๆปัญหาได้นะคะ บางทีอะถ้าแค่เรามีสติก่อนอะเราก็ไม่ต้องไปเจอปัญหาอะไรแล้ว เราจะรู้แล้วว่าอันเนี้ยต้องจัดการยังไง เหตุการณ์นี้จะจัดการยังไงดี อันเนี้ยจะจัดการยังไงดี คือปัญญาภายในเราจะ มันจะบอกเองอ่ะ อืม เพราะว่าทุกคนมีทุกอย่างในตัวหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรักเอ่ย เอ่อ เอ่อ ปัญญาญาณ หรือความสามารถ ศักยภาพ คือเรามีทั้งหมดในตัว เรามีอยู่ เรามีของกันทุกคนนะคะ ทุกคน อืม เพียงแค่เราไม่เคยกลับเข้ามาหาตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เฟิร์สขอเปิดเป็นไพ่ Angel ละกัน เรามาดูว่า Higher Self นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะส่งข้อความอะไรถึงทุกคนกันบ้าง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ หนึ่งสองสองสอง มีความสุขให้ได้สิเนี่ย เห็นไหม คำนี้กำลังบอกว่าช่วงไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณกังวลเกินไป คิดเยอะคิดมากสับสน หรือไปกังวลอนาคตอะเนี่ย ไพ่ใบนี้มา confirm ว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ อย่าเพิ่งคิดไปก่อน แล้วก็ หนึ่งสองสองสอง มีความสุขให้ได้สิ ใช่ หาอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขได้ หนึ่งเลยถ้าสมมติแบบ ถ้า ถ้ากำลังเป็นเรื่องความรักเรื่องการเงินอยู่ ลองดูซิว่าปัจจุบันเนี้ย เนี่ย ณ ที่เราอยู่ สมมติคุณอยู่บ้าน คุณอยู่ที่ทำงาน อะไรก็ตามที่ทำให้คุณยิ้มได้ มีความสุขได้ จงทำมันนะคะ มีความสุขกับมัน เอ้า ออกมาสองใบเลย หนึ่งสามสามหนึ่ง อย่าเสียเวลากับคลิปตัดค่ะ ขออภัยนะคะทุกคน อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย แล้วก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้โปรดฟังเสียงของหัวใจตัวเอง อ่า อันเนี้ยไม่ว่าจะตัดสินใจหรือจะทำอะไรนะ ลองฟังความรู้สึกของตัวเอง อืม บางทีสัญชาตญาณหรือ เอ่อ เซนส์ หรือว่าความรู้สึกของคุณน่ะ กำลังจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณ อืม จงฟังเขาเยอะๆ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ อย่าคิดมาก หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ หนึ่ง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  อุ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มานะเนี่ย ตื่นรู้นะเนี่ย คำตอบคือใช่นะจ๊ะ แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ อ่า สุดท้ายค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ อืม อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆ บางทีเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไร บางทีเราแบบ เออ เหมือนแบบทำอะไรที่แบบเราไม่รู้เนื้อรู้ตัว เออ เราไหลไปตามอารมณ์ เราไหลไปตามความรู้สึก ไหลไปเรื่อยไปเปื่อยเลยอะไรเงี้ย จงค่อยๆดึงสติ ใช้คำนี้ค่ะ ดึงสติ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ถามบ่อยๆ ยิ่งเวลา เอ่อ เราเจอปัญหาหรืออะไรก็ตาม ก็หรือเจอบททดสอบที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ ก็แค่แบบถาม ลอง ลองมองให้ออกว่าเรื่องเนี้ยกำลังจะสอนอะไรนะคะ อืม แล้วก็เรื่องไหนก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ ให้ปล่อยวาง อย่าไปยื้อ อย่าไปขัดอะไร เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติที่มันจะต้องเกิดขึ้น มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ยิ่งเราไปห้ามนะ เราจะยิ่งทุกข์ เราจะยิ่งแบบ ยิ่งเจอปัญหา อืม เพราะฉะนั้นปล่อยโฟลว์ค่ะ อะไรจะเกิดมันจะเกิดอยู่ดี อืม นะคะ ทุกอย่างมันโดนจัดวางไว้หมดแล้ว มันไม่มีเรื่องบังเอิญอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ